พวกเรานิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ มหาวิทยาลัยเพื่อชุมชน วันนี้จะมานำเสนอเทคโนโลยีเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรในพื้นที่ ไปดูกันครับ
ฝนฟ้าพออากาศไม่ดีพอช่วงก้าวหน้าฝนระหว่างพฤศจิกาธันวาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ อบยาอบแห้งได้
อบแล้วเนี่ยมันเราไม่ทราบข้อมูลว่ามันอบ ตัวเนี้ยเวลาเท่าไหร่ อุณหภูมิเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเอาคนเฝ้าข้อมูลพวกนี้ถ้าเราได้นะมันจะออกสามารถแต่เราจะมีมาตรฐานในการอบ เราสามารถจะออกใบ cer ให้กับบริษัทใหญ่ๆได้
เทคโนโลยีในการแก้ไขปัญหา เราจะใช้โรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ร่วมกับชีวมวล ซึ่งเป็นเทคโนโลยีพร้อมใช้ ที อาร์ แอล หก โดยมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ทุนสนับสนุนจาก ไอ แท็บ ในการพัฒนาโรงอบพลังงานความร้อนร่วม จากนั้นปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ทุนสนับสนุนจาก เอ็น ไอ เอ เพื่อพัฒนาสมรรถนะเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อน โดยใช้ท่อติดครีบเกลียวแทนท่อกลม และปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับทุนสนับสนุนจาก สกสว ในการพัฒนาสมรรถนะของท่อติดครีบเกลียวให้สูงขึ้น รวมถึงติดตั้งระบบ ไอ โอ ที เพื่อบันทึกและติดตามข้อมูลการทำงานของโรงอบพลังงานความร้อนร่วม จากการสนับสนุนของโครงการออมสินยุวพัฒน์
เครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนสมรรถนะสูงแบบท่อติดครีบเกลียวถูกนำมาประยุกต์ใช้ร่วมกับโรงอบแห้งพืชผลทางการเกษตร เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการอบแห้งและลดค่าใช้จ่ายของเชื้อเพลิงชีวมวลครับ
ครับโดยระบบของเราจะประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ ความชื้น และระบบควบคุมที่มีหน้าที่ส่งข้อมูลไปยัง ไอ โอ ที Cloud Platform ที่สามารถดูข้อมูลผ่านมือถือ และอุปกรณ์ที่รองรับได้แบบเรียลไทม์ครับ
เมื่อติดตั้งอุปกรณ์สำเร็จ จึงทำการทดสอบระบบและหาค่าปัจจัยในการอบสมุนไพรที่เหมาะสม
เมื่อหาการทำงานได้แล้ว จึงถ่ายทอดให้ชุมชนหาสภาวะการทำงานที่เหมาะสม
นอกจากนี้ยังได้มีการถ่ายทอดวิธีติดตามปัจจัยการผลิตผ่านระบบ ไอ โอ ที การดึงข้อมูลจากระบบคลาวด์และการนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ ซึ่งทำให้ผู้ประกอบการสามารถหาปัจจัยการอบแห้งสำหรับสมุนไพรได้ ตรวจสอบข้อมูลการผลิตได้ และออกใบรับรองการผลิตเพื่อให้ผู้ค้าขนาดใหญ่มีความเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์
ถ้าไม่มีโรงอบแล้วฝนตกมาสิบวันแล้วครับ ถ้าไม่มีทำอะไรไม่ได้เลยครับตอนนี้
นี่ใช้งานง่ายร้อนเร็วใช้ฟืนน้อยครับ
เราอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นแต่ชุมชนคือผู้สานต่อที่แท้จริง และนั่นคือความสำเร็จที่ยั่งยืน
สร้างเงินเพิ่มให้ชุมชนได้ แก้ไขปัญหาให้ชุมชนดี ต้องที่นี่ อี เอ็น จี ที เอส ยู